เดี๋ยว เดี๋ยว ดอกหนึ่ง ดี คิดดิ เฮีย เฮีย
เฮีย เฮีย ต้องลดกัน
เออ กายเห็ดเนาะ
ดี แกงแซ่บๆ แดงจึ่งขึ่งนั่น แม่น แดง น้ำแดงจึ่งขึ่ง
น้ำแดงก็แดงๆ ใสๆ แกงนัวดีแกงสด
สวัสดีจ้า มาพ้อกับช่องของไทวังสะพุงนะจ้าพี่น้อง นี่ก็พามาเลาะโคกบ้านจ้า แอวมาพ้อแล้วนะจ้า เป็นเห็ดผึ้งจ้าพี่น้อง บ้านแอวเอิ้นว่าเห็ดผึ้งกระเบาจ้ะ จะไปหากันต่อนะจ้า พ้อเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง จ้ะ สาม สี่ ห้าดอกนะจ้ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ จูมก็มีพี่น้อง จูมแกงแซ่บนะจ๊ะ เห็ดน้ำหมาก อยู่พี้ เอิ้นแม่มาเก็บพี่น้อง มาหาซอยกันจ้ะ งามจ้ะพี่น้อง ย่างเหยียบจ้ะพี่น้อง บ่เห็นเนาะจ้ะ ดอกแข็งอยู่จ้ะ แกงได้อยู่ นี่ แม่นบ่พี่น้อง โอ้ แม่นจ้ะ นี่ หอยทากกินแล้วจ้ะ แม่พ้อเห็ดน้ำหมากอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
กำลังเป็นจีน้อยๆ นะ
กำลังเป็นจีเป็นจูมนะจ๊ะ อุ๊ย บานก็มีจ้ะ
กำลังเป็นจี
ที่ที่
กำลังเป็นจีน้อยๆ เป็นจี
เห็ดน้ำหมากแกงแซ่บนะจ๊ะ แกงน้ำหวานๆ จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เปียเบิด
เป็นทางขึ้นมา
เป็นทางอยู่พี่น้อง เป็นยางเหยียบนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราก็หาเหยียบ
จ้ะ เด็ดดอกหนึ่ง ตั้งแต่ไม้นะ เนี่ย โอ้ย
มันหมด
ใช่ปะจ๊ะ ว่ามันคือบ่ได้แกงพี่น้องมึงจ้ะ โอ้โห ไฟก้นกระตาแล้วจ้ะ
หมู่เดียวเนี่ย เห็ดดุ
โทรหากันบ้าน เดี๋ยวโทรศัพท์ก็ได้
โทรหาจังใดติ
เห็ดเผิ้งมัน
เห็ดเผิ้ง
ไม่ดอกได้ละซอกดอก
ก็จะไปเอาเห็ดปวกปะเนี่ย
นี่เลยนะ
บ้านคนหยาง ไม้เก็บไว้แล้ว
เด้ มันก้มเก็บแล้วเด้ ให้น้ำมันมาฮอดนะ
ได้อย่างเป็น
ย่างมากำลังที่ไปหาหน้าดวง
เออ หั่นน่ะ เยได้นะ เป็นหมู่ เป็นหมู่
มีบ่
เออ
เนี่ย อยู่ไหนก่อนเนาะ ไม่ ไปเลาะภูดินก็บ่มีจ้าดอก
ไปเลาะเฮ็ดหยัง
มาอยู่ยายแอลที่ไปทางไหนเนาะ มันเป็นหมู่
ถ้ามันเก็บเห็ด โอ้ย เออ มันบ่ได้หัวแกงอยู่ บัว บัว เต้นบัว แดงจึ่งขึ่งอยู่ เห็นบ่
นี่บ่
เออ แนว
มากับไผ
ว่าแม่นยายเงาะ เอิ้นถามกันนะ
ได้หลายบ่นะดวง
พอแกงนะ
แกง
พอหมู่แฮ่หมู่ว่า ของหมู่หนึ่งก็ได้ เห็ดอันนี้นั่นก็คือหมู่ว่า อันนี้หมู่น้อยๆ หนึ่ง ที่อย่างเล็กเห็ดพะโว้พวกไงอยู่เนาะ
พอเบิด แล้วก็ย่างไก่คอกเห็ด
จักแล่นกันไปบ่ไปบายปานนามาบ่
นี่เด้ เด้ ดอกหนึ่ง ดี ขี้เด้ เฮีย เฮีย
เฮีย เฮีย ต้องลดกัน
เออ ไก่เห็ดเนาะ
ดี แกงแซ่บๆ แดงจึ่งขึ่งนั่น แม่น แดง น้ำแดงจึ่งขึ่งน้ำแดงก็แดงๆ ใสๆ แกงนัวดีแกง
แกงนัว แกงแซ่บแนวเห็ด
เห็ดเผาะกะ คั่วเราแล้วจียุบเดี๋ยว คั่วส่งให้บุ้งหักเร็ว ซื้อบ่ ซื้อเอาสักก่อนจะค่อยขึ้น
นี่ก็ประมาณนี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า